ว้าวอนสุดๆ พี่สายฟ้าขอโดนัทเพิ่มอีก ฟังเสียงกับดูสีหน้าเอ็นดูจริงๆ แท็กทีมครอบครัวไปเที่ยวญี่ปุ่นกันอย่างสนุกสนานเลยล่ะค่ะ สำหรับครอบครัวของชมพู่อารยากับสามีหนุ่มน็อตวิศรุต รังษีสิงห์พิพัฒน์ ที่หอบลูกทั้งสามคนพี่สายฟ้าพี่พายุน้องเกล ไปเช็คอินในสถานที่ต่างๆ และทริปนี้นอกจากจะได้เห็นแฟชั่นของแม่ชมกันแล้ว ยังได้เห็นถึงความน่ารักของเด็กๆที่จับมือกันเที่ยวตามประสาพี่น้อง และคลิปที่น่าเอ็นดูสุดๆ จากแม่ชมที่พาพี่สายฟ้าพี่พายุนั้นไปซื้อโดนัทกินกันอย่างอร่อย แต่งานนี้พี่สายฟ้านั้นดูจะติดใจหนักมากเลยล่ะค่ะ ขอเพิ่มอีก แต่แม่ชมนั้นขอซื้อให้แต่กลับไปกินที่โรงแรม แต่ดูจากภาพและเสียงของพี่สายฟ้าแล้ว ว้าววอนออนสุดๆเลยล่ะค่ะ โดยพี่สายฟ้าได้บอกว่ามันไม่พอถ้ากินตรงนี้มันก็อร่อย แต่ว่าถ้ากินตรงโน้นมันก็อีกนาน กินตอนนี้เลยได้ไหม และแม่ชมนั้นก็บอกให้พายุแบ่งให้พี่สายฟ้ากินอีกคำ แต่ก็ดูเหมือนการยื่นให้ของพายุพี่ชายเนี่ยยังไม่ทันได้ลิ้มรสคำใหญ่ๆ ยังพูดประโยคน่ารักออกมาแบบอ้อนอีกว่า ยังไม่งับเข้าเลย
ถ้ากินตรงนี้มันก็อร่อย
ไม่พอ
แต่ว่าถ้าไปกินตรงนู้นก็อีกนาน
ได้ได้
เป็นคลิปที่พี่ๆแฟนคลับหลายคนเห็นแล้วก็อดยิ้ม และก็อดหาไม่ไหวจริงๆเลยล่ะค่ะ ทำไมน่ารักกันขนาดนี้
เอาไปคำไหน ยังไม่ละอะไรน้ำเข้าเลย
และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ